สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาว ราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะ ก็คลิปนี้เราจะอ่านการงานแล้วก็การเงินเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่า สังเกตได้แหละว่ารูปแบบการนำเสนอเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเนาะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าพี่หมอเนี่ยวางไพ่รอแล้วนะคะ ก็ ก่อนที่จะเริ่มอ่าน อธิบาย ไม่ใช่อธิบาย <laughs> ฝากคลิปนะคะ ฝากคลิปเล็กน้อยนะ ให้ รอฟังความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใครที่ฟังการงานการเงินจบแล้วเนี่ย บางคนก็ไม่ค่อยได้ไปฟังความรักความสัมพันธ์หรอก อาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญนะเนาะ แต่ก็ไปฟังได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องสุขภาพอยู่ในคลิปนั้นด้วยนะคะ ทุกคนอยากฝากทุกคนนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็หน้าไพ่การงานนะคะ อ่ะ บอกก่อนว่าอันเนี้ยก็คือตั้งใจหยิบไพ่ไว้แล้วนะคะ โดยเปิดรอเพื่อที่จะได้ลดขั้นตอนในการสับไพ่หยิบไพ่อะไรอย่างเงี้ยให้มันกระชับขึ้นนั่นเองนะคะ การเงินก็หยิบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้หงายแต่การงานรอไว้ก่อนนะคะ หน้าไพ่การงานมาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างนะ การงานนะคะ ไพ่ที่ได้ก็มี1ดาบ 9เหรียญ 8ถ้วย เด็กถ้วย 2ถ้วย คิงถ้วย 1เหรียญ Justice แล้วก็3เหรียญ แล้วก็ ไพ่เดทนะ ทีนี้หมายความว่ายังไงนะ มาดูกัน ว่าไพ่เขาพยายามจะบอกอะไรให้กับชาวมังกรนะคะ ต้องบอกว่าการงานของชาวมังกรนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย พี่หมอมองเห็นโอกาสในการที่จะได้ เขาเรียกว่าไงอะ เกิด เอาใหม่ โอกาส <laughs> พูดผิดนิดนึง โอกาสที่จะเกิดความมั่นคงบางอย่างเข้ามานะคะ รวมถึงการได้รับผลตอบแทนอะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นช่วงเดือนที่ได้รับข้อเสนอใหม่ๆด้วย มีคนหยิบยื่นข้อเสนอดีๆต่างๆให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมากมายเลยทีเดียว ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรับโอกาสต่างๆเหล่านั้นยังไงเนาะ สำหรับพี่หมอแล้วเนี่ย เอาเรามาไล่ข้อดีกันก่อนไหม ข้อดีนะคะ ในเดือน มีนาคมนะ สิ่งแรกเลยใครตกงานอยู่บ้าง ใครตกงานอยู่นะ เดือนนี้คุณจะได้ข่าวดี มีคนเรียกคุณไปทำงาน มีคนติดต่อคุณเข้ามานะ ยิ่งใครแบบรออยู่นานแล้ว หรือที่ผ่านมาเนี่ย พยายามที่จะหางานอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่ได้สักทีเนี่ย บอกเลยมีนามีโอกาสแล้วนะคะ จะได้งานใหม่ แล้วก็พี่หมอเนี่ยมองว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะ สร้างความมั่นคงแล้วกันเนาะ ให้กับชาวราศีมังกร แล้วก็ลัคนามังกรได้ดีทีเดียว แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะ ไอ้คำว่ามั่นคงเนี่ย แต่ว่ามองว่าเหมือนเปรียบไปเหมือนได้งานดีอ่ะ เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือมีงานดีๆเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามา ใครตกงานอยู่รอได้เลย ทีนี้สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ ไม่จำเป็นแหละว่าจะต้องตกงาน แต่บางคนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการมองหางานใหม่อยากเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน ก็มองว่ามีเกณฑ์ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่ในจุดที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ อันนี้พี่หมอมองว่า ต่อให้คุณไม่มอง คุณก็จะได้โอกาสดีๆบางอย่างใหม่ๆเข้ามาแทนค่ะนะ ถือว่าเป็นเดือนที่ได้เริ่มต้นอะไรดีๆหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ใครได้รับโอกาสต่างๆที่ว่าก็คว้าเอาไว้ สำหรับคนที่ ทำอาชีพอิสระ พี่หมอว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ มันไปได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็ บางคนเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่า โปรเจกต์มีทำโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นั้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ก็มองว่า ไม่ได้ทำคนเดียวนะ ยิ่งใครทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ย หรือคุณมี partner คุณมีหุ้นส่วนเนี่ย ค่อนข้างเด่นเลย เดือนนี้พวกเขาเนี่ยจะมีอิทธิพลค่ะ มีอิทธิพลในการทำให้โปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณคิด ที่คุณอยากทำ ที่คุณจะเริ่มเนี่ย มันได้เริ่ม นะ มันได้เริ่มทำ ยิ่งถ้าก่อนหน้าเนี่ย คุณแบบ ไปเสนอโปรเจกต์นี้ที่ไหนอะ ไม่เคยมีใครให้ความสำคัญโปรเจกต์คุณเลย ไม่เคยมองเห็นคุณค่าหรือว่าให้โอกาสก็ได้นะ เดือนนี้มีละ เจอละ มีคนมองเห็นละ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอบรับ ข้อ ไม่ใช่ ตอบรับข้อเสนอ <laughs> ขออภัยค่ะทุกคน ตอบรับโปรเจกต์ที่คุณไปเสนอเขานะ ก็จะได้เริ่มนะคะ แล้วก็ข้อดีเดือนเนี้ย พี่หมอชอบตรงที่ชาวมังกรเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัวให้การสนับสนุน support ในเรื่องของการงานดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันเป็นเดือนที่ราบรื่นเนาะ แทบจะไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรเลย หรือเปล่า <laughs> มีค่ะ แต่ว่าส่วนตัวพี่หมอมองว่ามันเป็นอุปสรรคที่เล็กน้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับข้อดี ที่กำลังจะเข้ามานะ ถ้าเทียบกับโอกาสที่กำลังจะเข้ามาบอกเลยว่ามันดีมากๆอะ เดือนเนี้ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่สบายๆละกัน มังกรไม่มีอะไรต้องกังวลมาก ทีนี้ถ้าพูดถึงปัญหาหรือว่าอุปสรรค พี่หมอมองว่าโอกาสดีๆที่มันจะเข้ามาหาชาวมังกรเนี่ยค่ะ มันอาจจะต้องยอมเสียอะไรบางอย่างนะ เพื่อให้ได้โอกาสนั้นมานะคะ มันไปตรงกับอะไร มันก็ไปตรงกับยิ่งถ้าใครทำงาน ประจำอยู่ ทำงานอยู่แล้ว มีหน้าที่อยู่แล้ว มีงานที่ดีอยู่แล้วคุณรู้สึกว่างานคุณเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่อยู่ๆเนี่ยมีคนมาชักมาชวน มายื่นข้อเสนอ มาพยายามติดต่อมาคอนแทคคุณ ให้คุณไปทำงานกับเขา ไปร่วมงานกับเขา ตัวคุณเองรู้แหละว่าโอกาสเนี่ยดีมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องแลกกับการต้องออกจากที่เดิม ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าที่เดิมเนี่ยมันก็เป็นที่ที่ดีเหมือนกันนั่นเองอะเนาะ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องยอมแลกเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อันนี้มันเป็น energy มาจากไพ่8ถ้วย แล้วก็เป็น energy มาจากไพ่เดท พี่หมอเห็นชัดมากๆนะคะว่าถ้าคุณยอมออกจากของเดิมอะนะ หรือว่ายอมรับข้อเสนอใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในเดือนนี้บอกเลยว่ามันจะดีกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ บางคนเป็นอย่างนี้ก็ได้ เขาให้เราเนี่ยทำงานอยู่ในแผนกแผนกหนึ่ง เราเนี่ยก็รู้สึกว่าเราอะชอบแล้วนะ อยู่ในแผนกเนี้ย มันก็แฮปปี้ดี แต่ปรากฏว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ย เจ้านายเขารู้สึกว่า เธอไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า เหมาะกับเธอมากกว่า ถามว่าเรารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาเสนอให้เราเนี่ยมันดี รู้นะคะ คุณรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ย อันนี้ดีมาก ใครๆก็อยากไปทำอันนี้ แต่อีกใจนึงอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าที่เดิมเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว แต่เชื่อเถอะที่ใหม่ดีกว่าแน่นอนนะคะ พยายาม กล้าดีกว่า เอา energy ของไพ่หนึ่งดาบมาใช้นะคะ เขาพยายามบอกให้ชาวราศีมังกร และลัคนามังกรเนี่ย กล้าเสี่ยง กล้าลุย กล้าทำ กล้าคว้าโอกาสต่างๆ แล้วมันจะดีนั่นเองเนาะ อ่ะ การงานเดือนนี้ด้วยความที่มันแทบจะไม่ได้มีอะไร ให้ชาวมังกรเนี่ยต้องกลัวหรือกังวลนะ ก็จะปล่อยผ่านไป ถือซะว่าเป็นเดือนที่ให้เราเนี่ยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ สร้าง เขาเรียกว่าไงอะ สร้างความมั่นคงรอไว้แล้วกันนะคะ พยายามทำหน้าที่ที่ตัวเองจะได้รับมอบหมายในเดือนนี้ให้ดีนะ ใครได้รับโอกาสอะไรมา ได้รับมอบหมายอะไรมาก็ทำให้ดี อ่ะ นิดนึง สำหรับคนที่ทำ อาชีพอิสระ ก็พี่หมอมองว่าจะได้ดีลกับลูกค้าใหม่ๆค่ะ แล้วก็ บางคนเนี่ยจะได้เซ็นสัญญาระยะยาว ต่อให้เป็นงานฟรีแลนซ์เถอะ พี่หมอมองว่ามีเกณฑ์นะคะ ก็ถือว่าดี แล้วก็ใครที่เคยทำงานแบบ lonely อ่ะ ในเดือนนี้พี่หมอรู้สึกว่ามันจะมีคนมีทีมอ่ะเข้ามาช่วยเราเยอะขึ้นนะคะ ทำให้งานมันคล่องตัวมากๆเลย ถือว่า สบายสบายชิลๆนะ สำหรับชาวมังกรนะคะ สำหรับการงาน อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันบ้าง ขออนุญาตเปิดไพ่การเงินนะคะ วางทับไปเลยนะคะทุกคน Justice King ถ้วย King ดาบ 7 เหรียญ Wheel of Fortune 9 ไม้ 6 ไม้ 7 ดาบ อัศวินดาบและ 9 ถ้วย การเงิน นะคะ การเงินใครที่ ลงทุนลงแรงทำอะไรเอาไว้อะเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการกอบโกยนะ พี่หมอมองแบบนั้นนะ เป็นเดือนที่ เริ่มเห็น ดอกเห็นผล เห็น ความมั่นคงทางการเงิน เห็นการเติบโตในระยะยาวทางการเงินของตัวเอง สภาพคล่องทางการเงินก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ใครที่มีปัญหาการเงินอยู่เดิมเนี่ย เดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ภาระต่างๆของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ จัดการสิ่งต่างๆที่มันเครียดๆเนี่ย ได้ดีขึ้น ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายสุดๆก็คือสภาพคล่องทางการเงินของเราเนี่ยมันดีนั่นเองอะเนาะ ถ้าเรามองควบคู่ไปกับเรื่องการงานมันก็จะเห็นชัดแหละว่าไอโอกาสทางการงานใหม่ๆใดๆที่เข้ามาเนี่ย มันก็จะนำหน้า ขออภัยค่ะ นำสถานการณ์การเงินนะ ความมั่นคงทางการเงินของชาวมังกรเนี่ยตามมาด้วยค่ะนะ แต่ว่านั่นคือระยะเริ่มต้นนะทุกคน มันคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงเริ่มนะคะ ช่วงเริ่ม ค่าใช้จ่ายเนี่ยยังมีอยู่ มันยังมีค่าใช้จ่ายอยู่เพียงแต่ ต้องบอกว่าสิ่งที่มันเป็นข้อดีจริงๆแล้ว มันไม่ใช่แค่เงินที่เข้ามาไง แต่มันเป็นตรงที่ชาวมังกรเนี่ยสามารถจัดการบริหาร แล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ค่อนข้างดีค่ะ นั่นคือข้อดีของคุณมากกว่านะ มันก็เลยทำให้ไม่ว่ามันจะไปเจอกับ ค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามเถอะ เราก็จะรับมือได้นะคะ ทีนี้ถ้าให้พูดถึงรายรับรายจ่ายอย่างนี้นะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ พี่หมอมองว่า ถ้าคุณไม่ได้มีรายได้เสริมหรือช่องทางในการทำเงินอื่นๆเลยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินในลักษณะของเงินเดือนที่ถูกปรับขึ้น หรือว่า มีโชคได้ด้วยนะ มีโชคมีลาภนะคะ มีโชค โชคนี่พี่หมอมองว่ามาจากพวกยานพาหนะ หรือว่าได้เงินบางอย่างที่เราเคยเสียไป แล้วมันเกี่ยวกับพวกยานพาหนะการเดินทางเราได้กลับคืนมาในเดือนนี้มันทำให้เอาเงินจำนวนนั้นมาใช้จ่ายได้นะคะ อันเนี้ยเป็นข้อดี ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำเนาะ สำหรับคนที่รายได้ไม่แน่นอน ก็ต้องบอกว่ารายได้ในเดือนนี้มันมาเรื่อยๆ ข้อดีของมันเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความขยัน เพราะฉะนั้นยิ่งขยันยิ่งได้สตางค์ค่ะ เดือนนี้นะ ก็ไม่ถึงกับติดขัดอะไรเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงรายจ่ายเนี่ย อยากจะให้ระวังนะ ค่าใช้จ่าย อันนี้บอกเลยว่า เป็นค่าใช้จ่ายที่ชาวมังกรจะรู้สึกหนักอกหนักใจ รู้สึกว่าต้องรีบจัดการไม่อยากปล่อยไว้นะคะ อยากให้ระวัง การถูกหลอก นะ มีไพ่เจ็ดดาบ ใครมาพูดมา หยิบมายืมมาชวนลงทุนอะไรเนี่ย คือมันไม่ถึงกับว่าทุกคนเขาจะพุ่งเป้ามาหลอกเรา แต่พี่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์นี้สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไตร่ตรองนะมี justice เนาะ รอบคอบละเอียด ให้มาก ก่อนที่จะจรดปากกาเซ็นสัญญาอะไรกับใคร หรือว่า ค้ำประกันอะไรให้ใคร จริงๆไม่อยากเลยอะ <laughs> อยากจะบอกว่าถ้าเป็นเกณฑ์ค้ำประกันเนี่ย ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านค่ะ ต้องใจดำ ต้องใจดำบ้างนะ ไม่อย่างนั้นตัวคุณจะเดือดร้อนนะคะ อันนี้ขึ้นค่อนข้างชัด ก็อย่างที่พูดแหละมันเป็นค่าใช้จ่ายที่รู้สึกว่ามันหนักใจอ่ะ มันต้องจัดการนะ แต่มังกรเลือกได้นะ พี่หมอมองว่ามังกรเลือกได้ว่าจะรับมือกับมันยังไง เพราะบอกแล้ว บอกไปแต่ต้นเลยว่า ประเด็นของการเงินไม่ได้อยู่ที่เงินเข้ามากหรือน้อย แต่อยู่ที่เราจัดการมันยังไง ซึ่งมังกรทำได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะคะ ถ้าคนที่รายได้ไม่แน่นอนอาจจะอยากรู้ว่า อ้าวแล้วอย่างหนูอ่ะ หนูมีเกณฑ์พวกโชคลาภไหม เมื่อกี้รายได้ประจำเขามีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเหมือนกันเนาะ ในส่วนของโชคลาภ แต่ทีนี้ถ้าเป็นพวกเงินเดือนปรับขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็จะมาในลักษณะของดอกเบี้ยได้นะคะ บางคนเนี่ย บางคน เล่นชงเล่นแชร์น่ะ ก็ได้มาเดือนเนี้ยนะ หรือว่าบางคนมีลุ้นอะไรเอาไว้นานแล้ว พวกสลากออมสิน สลากธกส.มีเกณฑ์ หรือบางคนไปลงทุนเอาไว้เป็นลักษณะลงทุนกับที่ดินนะ ซื้อทิ้งไว้นานแล้ว ทองคำซื้อทิ้งไว้นานแล้ว เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กำไรจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ส่วนของรายรับรายจ่ายนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึง อ้อขออภัยมีรายจ่ายอีกเรื่องนึงพี่หมอพลาดไปหมายถึงว่าไม่ได้พูดออกไปนะคะก็คือรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะระวังให้ดี อาจจะมาเป็นพวกค่าซ่อมบำรุงดูแล maintenance นะคะก็เตรียมตัว รับมือกับค่าใช้จ่ายก้อนนี้นะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่า เป็นเดือนที่ ส่วนตัวนะ ถ้าการเงินอะ พี่หมอมองว่า ฟังไปเรื่อยๆมันอาจจะรู้สึกโอ๊ยมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นมีเรื่องให้ต้องระวังแต่มันก็มี part ของสิ่งที่จะเข้ามา โอกาสต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะอันไหนเราต้องระวังเราก็แค่ระวังอันไหนที่เห็นควรว่าควรคว้าไว้แล้วมาสร้าง รายได้ให้ตัวเองอะไรใดๆเนี่ยทำได้ทำยังอยากแนะนำแบบนั้นนะคะเพราะบอกแล้วว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของ การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแล้วงานกับเงินมันมักจะมาคู่กันนะคะถ้าเกิดการงานเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีส่วนสำคัญมากๆต่อคุณบางคนเขาจะมีเงินได้หลายรูปแบบเนาะแต่มนุษย์เราส่วนใหญ่มันมาจากการทำงานเอาแบบเบสิกก่อนก็ต้องดูว่าไอโอกาสที่ว่าเนี่ยคว้าไว้เราได้อะไร อย่าไป ลังเลอะไรนานนะคะก็แค่ต้องรอบคอบเท่านั้นเองนะคะการเงินมันก็จะดีตามไปด้วยส่วนไหนที่มังกรต้องระวังอย่างที่พี่หมอพูดไปเนี่ยถูกหลอกถูกหยิบถูกยืมอย่างเงี้ยก็ระมัดระวังไปนะคะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ยวดยานพาหนะอะไรใดๆเตรียมตัวไว้มันก็จะไม่ช็อตหรอก บอกเลยไม่ช็อตเดือนเนี้ยแถมยังมีเงินเข้าอีกต่างหากแต่จะจัดการยังไงกับค่าใช้จ่ายที่มันเลี่ยงไม่ได้อะอันนั้นน่ะสำคัญนะคะอ่ะอันนี้ก็คือสถานการณ์ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะของชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะคะก็หวังว่าจะชอบรูปแบบการนำเสนอใหม่นะรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่น่าจะถึง 25 นาทีนะพี่หมอคิดว่านะไม่ได้เห็นหน้าจอตัวเองนะคะแต่คิดว่าไม่น่าถึงก็อยู่ในเรทที่ตัวเองตั้งใจไว้อยากให้มันกระชับขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกแบบนี้ละดีแล้วไม่ต้องพูดให้มันยืดเยื้อไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอตอนเปิดไพ่ใดๆอะไรยังไงก็ตามเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำติชมได้อย่างบางคนฟังแล้วก็ยังรู้สึกยังอยากติอยู่ตรงนี้ยังอยากให้แก้หูแก้ตรงนี้แล้วเพอร์เฟกต์เลยก็แนะนำกันได้นะคะยินดีแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะผู้ติดตามใหม่เก่าทุกๆท่านเลยนะคะลูกเพจลูกดวงต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์มันเป็นกำลังใจชั้นดีเวลาเห็นไลค์มันพุ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เห็นคนคอมเมนต์จะติจะชมเนี่ยสำหรับพี่หมอถ้าคำติมันไม่ได้ toxic จนเราแบบเมินมันอะนะ มันก็จะเอามาพัฒนาหรือว่าปรับปรุงให้คลิปเนี่ยมันน่าฟังแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมนะ มาดูคลิปความรักความสัมพันธ์สุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ